สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องราวของภูตผีสุดสยอง ที่มักจะชอบไล่ฆ่าคนอย่างมีเงื่อนงำบางอย่าง นั่นก็คือฮาริโอนาโกะภูตสาวที่มีเส้นผมในการฆ่าเป็นเอกลักษณ์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปชมกันได้เลยครับ ฮาริโอนาโกะเป็นโยไคที่น่าสะพรึงกลัวที่ปรากฏขึ้นในท่ามกลางตอนกลางคืน บนถนนของชิโกกุ ลักษณะของเธอไม่ได้แตกต่างจากผู้หญิงธรรมดาทั่วไป แต่สิ่งที่โดดเด่นสะดุดตามากที่สุดก็คือ เธอมีเส้นผมที่พลิ้วไหว และยุ่งเหยิงในความมืดมิด หากเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปใกล้เธอด้วยความสงสัย เราก็จะพบเห็นว่าปลายผมทั้งหลายของเธอนั้น มีตะขอหนามแหลมมากมาย ม้วนเอาไว้ติดกับเส้นผมของเธออยู่ ซึ่งกว่าจะสังเกตได้ชัดก็สายเกินกว่าที่จะรอดชีวิตไปได้ซะแล้ว ฮาริโอนาโกะจะปรากฏตัวขึ้นตามถนนเพื่อค้นหาเหยื่อ โดยเฉพาะกับชายหนุ่มโสด ที่เที่ยวเตร่หาผู้หญิงในตอนกลางคืน เธอจะหันหลังทำท่าทีเขินอาย และล่อให้ชายเหล่านั้นเดินตามเธอเข้ามาในมุมมืด ก่อนที่เธอจะเผยตัวและใช้ตะขอหนามแหลมเหล่านั้นทิ่มแทงไปตามร่างกายอย่างแรง ไม่ว่าร่างกายของชายคนนั้นจะแข็งแรงกำยำหรือมีพลังมากมายมหาศาลแค่ไหน เธอก็สามารถฉีกเนื้อของพวกเขาขาดเป็นชิ้นๆได้ เพื่อกัดกินเป็นอาหารในยามค่ำคืนนั้นจนไม่เหลือซากครับ ฮาริโอนาโกะเป็นที่กล่าวขานในหมู่ชาวบ้านว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยงามมาก เธอมีผมที่ยาว และมีตะขอแหลมลักษณะคล้ายหนาม เธอสามารถควบคุมผมได้อย่างอิสระ เพื่อใช้ดักฆ่าเหยื่อ โดยที่ไม่มีใครรู้ประวัติที่แน่ชัดของเธอเลยว่า เธอเกิดขึ้นที่ไหน และเพราะอะไรเธอถึงได้กลายเป็นโยไคคอยจับฆ่าผู้ชายกินเป็นอาหารด้วย